อืมอืมอืมอู้ ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่
สวย
อู้อู้ สูมือเสย
อืม
โอ้ใส่งามอยู่ อ้วนอยู่
สวยปุ๊
อ้วน อ้วนดีอยู่
ครับ
โอ้ ใส่สวยอยู่ อืมพอได้รุ่นอยู่ อืมเอาเถอะ
กำลังนุ่ม สวยๆ สวยอยู่ นั่นไฟปลาเข้มเห็นวัน นี่
เอา พอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง
โอ้เสียดายตุย
ใส่งามๆอยู่เนาะ กินแต่แรกๆคุณแล้วเพราะว่าใส่ช่วงแรกได้ทางนี้ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุหมองสุบอลกันแล้วกันครับ วันนี้ก็มาพบพ่อพี่น้องคือเก่าครับผมพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงมาประมาณเดือนหนึงแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมเหยื่อหอยเชอรี่คือเก่าครับผม พอกันอยู่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรคือเก่าครับวันนี้ก็มากับทีมงานคือเก่าครับผม
ครับพัดเวียครับผม
ครับพันเตยครับผม เลย
ครับมาหา มาหาแล้วก็มากินข้าวก่อนครับก่อนลงไม้ครับผม กับข้าวก็ได้ ปิ้งหมูไก่ทอดแจ่วปลาร้าครับข้าวเหนียวครับพี่น้อง มามา พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ กับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาครับวันนี้มือยุดครับ ลมไวๆแต่ว่าแดดดีอยู่ครับวันนี้ เอา ครับมาถึงแล้วก็ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางครับ เออเจ้าที่เจ้าทาง เราต้องอยู่กับหลานเด้อหลานมาหาปูหาปลาก็ให้ มันมันอยู่ดีมีแห้งอย่าให้มีหยังมากล่าวมาไกล ให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยเอา กินอะไรก็กินตามหน่อยมีอะไรก็กินตามหลายเอา นี่พันเตยรับเดินเจ้าที่ไป
เอาปะเอาปะ
เอาเอา
น้อยพอ อีกโอ้
โอ้ เอา
เออ
เออมาพี่น้องมาวันนี้มา กินข้าวกินน้ำน้ำกัน เอาตะกล้องจังเลย เอา ไปไป
โอ้รอความเบาเลย
มามา กินข้าวครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็ได้เวลาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ไม้ก็ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้องนี่ น้ำเริ่มลงหลายเตือนแล้วครับตอนที่ผมมาใส่ตอนนั้นพูดน้ำขึ้นไปหอด ของเขาไถนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้น้ำเหลือแค่น้อยๆนะครับ เริ่มลงไปอยู่ตามอุ้มแล้วครับน้ำ ลงไปหลายเติบอยู่ครับ เหมาะเลยครับนี่ไม้นี่ครับ ทีมงาน ใส่อยู่ทางพุ่นนะครับพันเตยกับพันเฟียใส่มาหากันอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าสวยอยู่ครับไม้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ ไม้ที่เราเลือกใส่ก็ สิเป็น อุ้มหญ้านะครับ แบบนี้นะครับสิเป็นพุ่ม ครับสิมีช่องตาม อุ้มหญ้าแบบนี้ครับ เราก็สิย่อนเหยื่อลงไปเลยครับพี่น้อง หย่อนเหยื่อลงไปตามช่องเลยครับ นี่ครับ เหยื่อลงไปแล้วเราก็ ใส่โฟมนะครับนี่ พันไว้ครับ กอหญ้าแล้วครับ จากสามสี่รอบมันก็อยู่แล้วครับ เผื่อตัวใหญ่มันกินสิได้บ่ดึงโฟมหายครับ นี่ครับพันไว้แบบนี้ครับ สมีก็อยู่แล้วครับนี่ นี่ ปล่อยสายไปย่อนๆแบบนี้แหละครับเวลาเขามายามถ้าสายมันตึงแสดงว่ามีโตกินครับ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ถือว่าไม้ ไม้ดีอยู่ครับปลา บ่อนดีอยู่ครับหนามันลงครับพี่น้อง มีลุ่นอยู่ครับเพราะว่าบ่ทันมีไผมาใส่เลยครับ ตรงนี้ ที่ผมใส่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันบ่ค่อยมีรอบเขานํครับ บ่มีบ่มีห่านยิ่งปลาน้ำปลาก็น่าสิเข้ามาแน่อยู่ครับ คิดว่า จังไดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับสิมานบ่ครับ ครับตอนนี้ก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วนะครับ พี่น้องสิบโมงพอดีแล้วเฮานั่งเศร้าเมื่อย กินน้ำกินทานะครับ ประมาณจักชั่วโมงหนึงจังสิไปยามนะครับพี่น้อง
พยายาม
วันนี้ใส่เบ็ดคนละ
จิ้มหัว
ห้าสิบหลังครับ
ต้มมันจอยไหม
สามคนก็ร้อยห้าสิบ
ต้มมันจอย
รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับสิมานบ่ครับมื้อนี้ แต่ว่าปลาก็
จิ้มซีฟู้ดเนาะ
ขึ้นบ่อนดีอยู่ครับบ่อนแน่อยู่ครับ ไม้มันอยากหกจังน้อยครับใส่
แก้มเราหรือว่าไง
ยางยากจังน้อยก็เลยใส่ซาแน่ เดี๋ยวทำมาดูน้ำกันตอนยามครับผม ครับหลังจากที่เฮานั่งเศร้าเมื่อยประมาณชั่วโมงหนึงแล้วครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องไปยามเบ็ดครับผม ยามของทางพันเฟียก่อนนะครับ รุ่นเมืองวัดสิมานบ่ครับ
ตามมาเลยพี่น้องตามมาเลย
นี่บรรยากาศดีครับแดดดี ลมว่อยๆจากหน่อยครับพ่อ บ่ฮ้อนครับ วันนี้ลงหน่อยทางสามสิบสองโค้งแล้วครับ รุ่นน้ำกันครับสิมานบ่ครับ ครับรุ่นหลังนี้ก็ผ่านเตยครับ ว่าสายตึงๆอยู่มันดึงไว้ทางคนเออ ฟ้องไว้ไหนฟ้องอยู่ในไหนไหม
ถืออยู่
ถืออยู่บ่ แต้มแรกครับ แต้มแรกแหกมาอู้ว่าทำตัวอยู่ ใส่ละถุงเขียว
เดี๋ยวก็
แต้มแรกแหกมาครับ บ่ใส่ปลาเค็ม อืม นี่หอยเอาขันไก่เอานี่ขันไก่เอา นี่หอยทำงานแล้วครับเอาคือบ่ใส่ถุงเขียว
เยอะกับเปียกตัว
เอ้ยเอา เรียบร้อยครับผมแต้มแรกแห้งมานครับ ครับรุ่นหลังนี้ครับ สายตึงอีกแล้วครับ หึ ปลามันชอบอยู่ในอุ้มสิแหละอ่า อืมอืมอืมอู้ ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่
สวย ไป
เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรให้เอา ไก่ให้ ครับ
หัวมีบ่ ยาวไปเบิ่งบ่ถึงวะ ตัวมีหลัง
เอานี่
ฮะ หลังเจ้าไหม
เรียบร้อยครับผม
ลองเบิ่งข้างหลังเจ้านะ
ครับรุ่นหลังนี้ก็ผ่านเพียครับ เห็นบ่ตามสายเบิ้ง เห็นบ่อู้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  สูมือเสย โอ้ใส่งามอยู่ อ้วนอยู่
ชมพู่
อ้วน อ้วนดีอยู่
ครับ
โอ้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 
กินแล้วอยู่
ใส่งามอยู่ครับผม อ่ะ เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ ใส่อยู่นี่
ใส่ใส่ตัวไหนตัวนี้บอกตัวตายนี่
ใส่ตัวอะไรก็ใส่ไปรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเฮงเขียวอะไรจังบะตุย
ลอยครับ
เรียบร้อยครับผม ครับ
ใหญ่กว่าหมู่ละ
หลังนี้ก็ผ่านเตยครับ โอ้ ใส่สวยอยู่ อืมพอได้รุ่นอยู่ นี่เอาเถอะ ใส่งามๆอีกแต้มหนึ่งครับ หาแต้มยากครับตอนนี้ น้ำกำลังเริ่มลงนะครับปลาบ่ทันโฮมมันเลย อู้ละลงไปแห้งๆพุ่นละ ให้มันเหลือน้ำน้อยๆพุ่นละปลาจังสิร่วม หลังปีใหม่พุ่นละเนาะสิร่วมเนาะ
ฉลองกัน ย่ำก็ว่ากูมั่วโปโป
ครับรุ่นหลัง รุ่นหลังนี่ก็ผ่านฟรีครับ
โอ้แล้วหลอกหรือ นี่
แจกเลยเออ
เดี๋ยว
ได้เสือทีมทีมเรือเมี่ยงขวัญมาใส่คากแท้วะ ผ่านฟรีนี่เห็นแต่ว่าเป็นเคย
เฮ้ยมีขวัญ
เคยมิ่งขวัญ เคยบังคันนวล
เอออยู่อยู่
อู้ ไงวะ
โอ้ตุยแล้ว กำลังนุ่ม สวยๆ ไอ้สวยอยู่ นั่นใส่ปลาเข้มให้วัน นี่
เอา พอได้ปนอยู่ครับพี่น้องเก็บไปอีกแต้มหนึ่งครับ
เอาได้ปนเขาไป
รุ่นหลังนี้ก็พันเต้ยครับ โอ้สายตึงๆมาท่าน เป็นไง อยู่วะ โอ้
ไป
ใส่ปลาเค็มครับอีกแต้มเก็บอีกแต้มหนึ่งครับ แข็งเลยตัวมันโดนเราด้วยเนาะ ทั้งเข้าใส่ทั้งผีก่อนเลยใส่จากทั้งผีแหละไปพุ่น ใส่ปลาเค็มครับพอได้พอได้ทอด กินกับตำบักหุ่งครับ เอา เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ ครับหลุดหลังนี้ครับพันเตยครับ
ตอนหนึ่งเลย
เออ
เออ นั่นละพี่น้อง เดี๋ยวบุ
ใส่ตัวปลาโอ้ รุ่นนี้เนาะปลาเนาะ
เดี๋ยวบุ
อืม ใส่ปลาเค็มอีกแต้มหนึ่งครับ
สายสวยสายสวย
เมื่อไรเห็นอารัมโลง่ายหรอปีนี้เนาะ
ยังไปทำ
อืม เรียบร้อยครับ ครับรุ่นหลังนี้ก็ผ่านเพื่อยครับ อันนี้ใส่ในอุ้มไม้ลาบครับ
เก่งอยู่นั่น
สายตึงครับ ขันสายตึงมันมีรุ่นอยู่ครับพี่น้อง ขันสายย้อนนี่คือว่ามีอย่างเกิดขึ้น ตามไป
ข้ามหมวก
เออนะเออนะ เป็นยังไงนะ
เดี๋ยว
โย่ เห็นไป
ทำปลาดงดิบเลย
เห็นบ่ปลา
แล้วกำลังไล่สายอยู่ อู้สวยตัว อู้ โน่โน่โน่ แกเสือกแกเสือก
เออนั่นนะ
เข่งกันเลย
บ่ ทางไหนก็เข่งบ่
โอ้เสียดายตุย
ใส่งามๆอยู่เนาะ กินแต่แรกๆคุณแล้วเพราะว่าใส่ช่วงแรกได้ทางนี้ ครับเก็บอีกหนึ่งแต้มครับ ครับตอนนี้เขาก็กู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับบ่ค่อยหมานปานใดครับก็ พ่อได้อยากได้กินคือเก่าแล้วครับน้ำมันยังบ่ทันโฮมครับมันกำลังเริ่มลง เดี๋ยวรอน้ำโฮมๆ ปลารวมๆกว่านี้ครับอาจสิ ได้รุ่นกว่านี้ครับ อืม ตอนนี้เขาก็ เก็บของเมื่อบ้านแล้วครับผม สำหรับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งไห้พันเตาแล้วก็ทีมงานลำแนกันแล้วกันครับผม ออกมาแล้วก็ขอให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพันเตาพันเตยพันเพียต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ